สาเหตุที่เครื่องซักผ้าหมุนทางเดียวนะครับ อันดับแรก เราต้องมาเช็คไล่สายไฟด้านบนนี้นะครับ เราแกะ ถอดออกมาเช็คเลยนะครับ ถ้าเช็คแล้วสายไม่ขาดนะครับ เรามาดูตรงนี้ครับทีนี้ อันนี้ผมขออนุญาต คว่ำถังลงนะครับ นะครับ คุณผู้ชม ตรงนี้นะครับ แกน แกนซักนะครับ หรือแกนโคล่านะครับ ต้องให้มันตรงจุด ฟันเฟืองนะครับ สาเหตุก็เนื่องมาจากว่า เราอาจจะแกะดินน้ำทิ้ง ซ่อมดินน้ำทิ้งก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วทีนี้ เรามาโยกตรงนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วทำให้ center จุดกึ่งกลางมัน มันห่างกันนะครับ ทำให้เครื่องซักผ้านั้นหมุนทางเดียวนะครับ วิธีแก้ไขก็คือ เราก็ ดันให้มันอยู่ในฟันเฟืองนะครับ ดันแกนโยกแกนตรงนี้ลงนะครับ นะครับ นี่คือวิธีเช็ค เครื่องที่เครื่องซักผ้า หมุนทางเดียวนะครับ เบื้องต้นนะครับ เนี่ยครับ ตัว สปริง มันหลุดออกนะครับ ที่กอดไว้เนี่ย เราจะใช้การแก้ปัญหาโดยการใช้เนี่ยครับ เคเบิลพาย เอารัดไว้เลยนะครับ รัดไว้เลยอย่างนี้นะครับ เนี่ย นี่ เอาละ รัดไว้เลยนะครับ ให้มัน ยึดติดเลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวใช้มีดตัดออกสักหน่อยนะครับ เอากอดไว้เลยอย่างนี้ ลองดูนะครับ เนี่ยครับ ที่ตอนแรกมันหมุนได้ ไปทางขวาด้านเดียวนะครับ แต่ทีนี้เห็นไหม หมุนได้ หมุนได้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ วิธีแก้ปัญหา ถ้าหมุนทางเดียวนะครับ ฝากไป แก้ไขนะครับ เพื่อจะไม่ต้องเอาไปร้านซ่อมนะครับ แก้ปัญหาเบื้องต้นไปก่อนนะครับ ครับ เอา เคเบิลพาย กอดไว้กับ ตัว ล็อกสปริงนี้นะครับ สปริงนี้อาจจะหลุดเสียสักที่ไหนสักที่นะครับ มันมีตัวกอดอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้เคเบิลพายมัดไว้นะครับ นี่ครับ ดูก็จะหมุนแล้วนะฮะเนี่ย เนี่ยตอนแรกเนี่ยหมุนไปทางซ้ายไม่ได้เลยนะครับ โอเคครับผม นี่ก็คือการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ ฝากเอาไปลองทำนะครับ ลองดูลองดูนะครับว่าจะหมุนกี่ด้าน ซ้ายขวาหมุนแล้วนะครับนี่เคเบิลพายเส้นเดียวแก้ปัญหาได้นะครับ ก็ฝากติดตามแก้ไขปัญหาด้วยนะครับ ยังไม่ต้องเอาไปร้าน ให้เสียเงินเสียทองนะครับพี่น้อง แก้ปัญหาไปก่อนครับอันไหนใช้ได้ก็ใช้ก่อนนะครับนี่คือการแก้ไขปัญหานะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ